ทีมคนรอมีส่วนสำคัญกับผู้ต้องขังทำให้ผู้ต้องขังกลับบ้านไวยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะอธิบายให้ฟัง ถ้าใครติดตามช่องผมมาตั้งแต่แรกๆนะผมจะมีคอนเซ็ปต์อยู่อย่างหนึ่งที่ผมพูดเสมอว่าทีมคนรอมีส่วนสำคัญทำให้ผู้ต้องขังกลับบ้านไวและมันมีความหมายยังไงหลายคนก็คงสงสัยใช่ไหมผมจะบอกว่าตั้งแต่ชั้นจับกุมยันวันปล่อยตัวทีมคนรอมีส่วนสำคัญมากๆชั้นจับกุมทีมคนรอทำอะไรทีมคนรอสามารถประสานกับร้อยเวรเจ้าของคดีนะเออ ทำนู่นทำนี่เออเกี่ยวกับเรื่องคดีประกันตัวนะยื่นแถลงยื่นอะไรต่อมีอะไรทำได้หมดต่อไปถ้าเกิดเข้าไปถูกจองจำทีมคนรอทำอะไรได้คัดลอกใบแดงครับคัดลอกใบแดงเพื่อเป็นองค์ประกอบไม่ว่าคุณจะพักโทษหรือคุณจะทำอะไรยังไงก็ต้องมีใบแดงใบแดงตกไปคัดลอกส่งให้ผู้ต้องขังได้สอบชั้นเด็ดขาดไวเวลามีอภัยอะไรหรือมีอะไรดีๆหรือได้ทำพักโทษมันก็จะได้แบบว่าเออเร็วดีกว่าบางคนที่แบบว่านานมากกว่านะใบแดงยังไม่ตกเลยวันพ้นโทษหรือพักโทษอะไรออกมาทีมคนรอก็ต้องเป็นผู้อุปการะเห็นไหม ระหว่างที่ถูกคุมขังก็ต้องส่งเสียก็ต้องอะไรเห็นไหมทีมคนรอมันส่วนสำคัญมากจริงๆที่ทำให้ผู้ต้องขังมีทั้งกำลังใจแล้วก็ทำให้แบบว่าได้กลับบ้านไวแต่ทีนี้สิ่งที่ผมจะมาพูดมันไม่ใช่แค่นี้สิบางทีนะครับทีมคนรอเนี่ยมักจะสร้างปัญหาให้กับผู้ต้องขังอาทิเช่นอะไรนะบางคนหลายคนมีคำถามมากมายแทนที่จะเอาเวลาไปศึกษาว่าเออการที่ออกมาออกได้กลับโทษเร็วเนี่ยคือมีอภัยโทษกับพักโทษเงื่อนไขมันเป็นยังไงแต่ทีมคนรอกลับมานั่งโพสเศร้านะไม่มีกำลังใจมันก็จะทำให้หดหู่เวลาไปเยี่ยมหรือบางคนมีคำถามพี่คะพี่ครับสแตมเซเว่นใช้ส่งจดหมายได้ไหมเออดูสิพี่ครับพี่ครับทำไมเวลาเขาปล่อยตัวต้องใส่เสื้อสีขาวเออดูดิพี่ครับพี่ครับศาลตัดสินจากข้างในไม่ใช่ศาลตัดสินใช่ไหมเรือนจำเป็นคนตัดสินได้ไหมเนี่ยบางคำถามมันไม่น่าถามก็ยังมีคำถามกันมาฉะนั้นน่ะผมสำคัญที่สุดเลยทีมคนรอศึกษาครับว่าเออรับสภาพความเป็นจริง ทำยังไงให้ถึงได้กลับบ้านไวส่งเสียเขาในระดับที่โอเคแล้วก็มีนะบางคนคอมมีส่งให้ผมดูไปโพสต์หรือว่าไปพิมพ์ในไลน์กลุ่มเรือนจำอ่ะช่วยเรือนจำช่วยส่งให้ดูหน่อยได้ไหมครับว่ากิจกรรมแต่ละวันของผู้ต้องขังทำอะไรบ้างกินยังไงนอนยังไงข้างในคือผมเข้าใจแหละว่าเป็นห่วงแต่บางเรื่องมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องไปยุ่งนะคุณต้องเข้าใจด้วยว่าเจ้าหน้าที่เขาก็มีงานของเขาเขาก็มีงานเยอะแยะอันนั้นเรียกคุณว่าก้าวก่ายและมันไม่ได้มีผลอะไรแก่ทำให้ผู้ต้องขังกลับบ้านไวแล้วก็มันจะทำให้ทุกอย่างมันแย่ลงด้วยผมก็ฝากไว้กับประเด็นทีมคนรอเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญจริงๆหลายๆคนผมเข้าใจว่าคุณรักและเป็นห่วงนะแต่เอาที่มันมีขอบเขตเอาที่มันกำลังพอดีไม่ใช่โอ้ยเอออะไรเขาไปติดคุกนะครับไม่ได้ไป summer holiday ซิดนีย์นะเออเอาที่พอมีพอไอ้นี่พอเราเข้าใจว่ารักและเป็นห่วงก็ฝากไว้สำหรับทีมคนรอยังไงเชื่อผมว่าทุกขั้นตอนทีมคนรอเป็นเรื่องสำคัญทีมคนรอควรใช้ อิสรภาพที่อยู่ข้างนอกติดตามเรื่องในสิ่งที่สมควรทำในสิ่งที่สมควรแล้วมันจะช่วยให้ผู้ต้องขังกลับบ้านไวและมีกำลังใจด้วยนะยังไงก็ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้เลยแล้วเดี๋ยวผมมาทำคลิปตอบนะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดหัวใจทุกช่องทางกับช่องทัณฑ์กลับบ้าน by เพชรร้อยล้านช่องที่จะให้ความรู้และกำลังใจกับทีมคนรอผู้ต้องขังในเรือนจำทางฐานทั่วประเทศไทยด้วยครับ